ใช่แล้วนะครับและเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับจึงมีการมอบรางวัลทูตความดีศรีวิสาขบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาโลกประจำปี 2558 ที่จัดขึ้นณวัดสระเกศราชวรวิหารพระอารามหลวงเมื่อวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยรางวัลนี้นะครับจะคัดเลือกจากผู้ที่โดดเด่นในด้านของคุณธรรมจริยธรรมซึ่งตั้งมั่นในการทำความดีมีน้ำใจและรับผิดชอบต่อสังคมครับ
โดยมีท่านพระพรหมสิทธิเจ้าอาวาสวัดสระเกศเป็นผู้มอบรางวัล ซึ่งงานนี้มีคนในวงการบันเทิงผ่านการคัดเลือกจากสภาศิลปินสร้างสรรค์สังคม เริ่มต้นที่ศิลปินแห่งชาติคุณเศรษฐาศิระฉายานะคะ ตามมาด้วยคุณอรัญญานามวงศ์คุณบุ๋มปนัดดา คุณนิโคเทริโอ คุณมัดหมี่พิมพ์ดาว และคุณแฟร์กันดลค่ะ
รวมไปถึงผู้ประกาศข่าวทางช่องวันนะครับอย่างหนุ่ม WelovecanAtirut ก็ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลสร้างความปลาบปลื้มให้เจ้าตัวรวมไปถึงครอบครัวได้ไม่น้อยครับ
ดีใจครับเพราะว่าปกติเราเคยได้รางวัลเนี่ยจะเป็นรางวัลตั้งแต่ตอนที่ร้องเพลง แล้วก็รางวัลเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาเนี่ยเราก็ยังไม่เคยได้มาก่อน แล้วก็ครั้งนี้พอมาถึงพิธีเนี่ยก็ได้รับจากท่านพระพรหมสิทธิ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้าอาวาสของที่นี่ครั้งนี้มาเจอตัวจริง แล้วก็เจอพี่ๆน้องๆในวงการหลากหลายวงการมากๆที่มาร่วมรับรางวัลในครั้งนี้
ต้องใช้สติครับ ต้องอยู่กับปัจจุบันครับ ว่าเราจะทำอะไรตอนนี้เราจะทำอะไร สิ่งที่เราทำไปคือเราจะเชื่อเรื่องแบบกรรมครับคาม่าอะไรเงี้ยครับว่าถ้าเราทำดีเราก็จะได้ดี ถ้าเราคิดบวกเราก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมาอะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆมันมีว่าในเรื่อง การอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่เป็นเหตุแห่งทุกข์อะค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นจากทุกข์เนี่ยทุกข์เกิดจากอะไร แล้วก็เราแก้ไขยังไงแล้วดับทุกข์ยังไงมันถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญและเป็นทางออกแห่งความทุกข์ได้ดีจริงๆ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็อย่างที่ศิลปินดารานักแสดงหลายท่านบอกนะคะ
ครับ
ว่าการทำความดีค่ะ ให้ยึดมั่นเชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ ผลแห่งความดีก็จะตอบแทนคุณอาจจะเป็นในรูปแบบอื่นๆไม่จำเป็นต้องเป็นในรูปแบบของรางวัลก็ได้นะคะ
ครับ
แค่ทำความดีแล้วสุขใจนะคะ เท่านั้นก็มีความสุขแล้วค่ะ